ข้อคิดฟังสบายๆเบาๆทำให้เพลินๆชีวิตก็เหมือนการเดินทางบางครั้งเราต้องเจอทางขรุขระบางครั้งก็ราบเรียบแต่ไม่ว่าจะอย่างไรขอเพียงเรายิ้มและเดินต่อไปความสุขเล็กๆก็มักจะอยู่ในทุกๆก้าวของเรา ความสุขไม่ต้องรอให้ถึงปลายทางแค่เดินไปพร้อมหัวใจที่พอใจก็เพียงพอแล้ว ทุกปัญหามีทางออกเสมอเพียงแค่เราเลือกที่จะมองหามันด้วยใจที่สงบ บางครั้งการชะลอตัวเพื่อพักใจก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เราเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตไม่ใช่ความสำเร็จใหญ่โต แต่เป็นช่วงเวลาที่เราได้ใช้เวลากับตัวเองและคนที่เรารัก การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีหรือแย่แค่ไหน อย่าลืมชื่นชมความงดงามรอบตัวเราแม้แต่สิ่งเล็กๆก็สามารถเติมเต็มหัวใจได้มากมาย ทุกวันเป็นของขวัญอย่ารีบเร่งจนพลาดเห็นความงามเล็กๆที่ซ่อนอยู่ระหว่างทาง การหยุดพักไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอ มันคือการเตรียมตัวให้แข็งแรงขึ้นเพื่อก้าวต่อไป ความสุขไม่จำเป็นต้องหรูหราบางครั้งก็แค่การได้ดื่มน้ำเย็นๆหรือหัวเราะกับเพื่อน ความสงบของใจสำคัญกว่าความวุ่นวายของชีวิต ภายในสงบได้ภายนอกก็จะสงบตาม ทุกการล้มไม่ใช่ความพ่ายแพ้แต่เป็นการเรียนรู้วิธีที่จะลุกขึ้นใหม่ด้วยความเข้มแข็งกว่าเดิม ใช้ชีวิตอย่างมีสติอย่ากลัวความเงียบเพราะบางครั้งเสียงที่ชัดเจนที่สุดคือเสียงจากหัวใจเราเอง ความเรียบง่ายคือความงดงามเมื่อเราเลิกซับซ้อนใจทุกอย่างรอบตัวก็กลายเป็นเรื่องง่าย เหมือนท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีความรู้สึกของเราก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาจงยอมรับและปล่อยให้มันเป็นไปอย่างธรรมชาติ อย่าเร่งรีบจนลืมสัมผัสกลิ่นหอมของดอกไม้ระหว่างทางการชื่นชมเล็กๆน้อยๆทำให้ใจเราเต็มไปด้วยพลังบวก ความรักไม่ต้องยิ่งใหญ่แค่รักตัวเองและคนรอบข้างอย่างพอเพียงโลกก็จะดูสวยงามมากขึ้น บางสิ่งอาจไม่สมบูรณ์แบบแต่นั่นแหละคือความงดงามที่แท้จริง เพราะความไม่สมบูรณ์ทำให้เรามีโอกาสเรียนรู้และเติบโต ท้องฟ้าไม่ได้สดใสทุกวันแต่ก็ไม่เคยมืดมนตลอดไป ทุกสิ่งมีเวลาของมัน เพียงแค่รอและยอมรับจังหวะของชีวิต ในวันที่รู้สึกเหนื่อยอย่าลืมว่าทุกก้าวที่คุณเดินไปนั้นคือความสำเร็จเล็กๆที่สะสมอยู่ อย่ายอมแพ้ต่อความฝันแม้บางครั้งทางข้างหน้าจะดูมืดมนแต่ทุกความพยายามคือแสงสว่างที่จะนำพาไปสู่จุดหมาย เมื่อท้องฟ้ามืดลงดวงดาวก็จะปรากฏขึ้นเสมอจงเชื่อว่าความหวังยังคงมีอยู่แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ไม่มีความสำเร็จใดที่มาโดยไม่ผ่านความท้าทายจงให้กำลังใจตัวเองว่าวันนี้คุณได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ความเข้มแข็งไม่ได้หมายความว่าคุณต้องผ่านทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวบางครั้งการขอความช่วยเหลือก็เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ความพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่คือบทเรียนที่จะทำให้คุณกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม บางครั้งแค่ได้ยินเสียงลมพัด ก็ทำให้รู้สึกว่าโลกใบนี้ยังอ่อนโยนเสมอ ชีวิตอาจไม่ได้ perfect แต่ก็มีช่วงเวลาน่ารักๆที่ทำให้เรายิ้มได้เสมอ การที่เราได้หัวเราะกับเรื่องเล็กๆน้อยๆคือวิธีหนึ่งที่ทำให้ใจเบาสบายขึ้น ไม่ต้องรีบเร่งไปข้างหน้าเสมอบางครั้งการได้หยุดพักแล้วมองดูท้องฟ้าก็เพียงพอที่จะทำให้ยิ้มได้ การได้เดินเล่นคนเดียวในสวนหรือได้เห็นนกตัวเล็กๆบินผ่านมักทำให้หัวใจอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก บางทีแค่ดื่มชาหอมๆสักแก้วในยามเช้า ก็เป็นเหตุผลที่ดีพอให้เรายิ้มเบาๆได้แล้ว บางทีการได้นั่งโง่ๆคนเดียวก็เป็นวิธีที่ดีที่สุด ในการพักใจให้ความคิดได้ลอยไปอย่างอิสระ ในบางวันการไม่ต้องคิดอะไรเลยก็เป็นการให้รางวัลตัวเองอย่างหนึ่ง การนั่งเงียบๆคนเดียวอาจทำให้เราได้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองชัดขึ้น บางครั้งการนั่งนิ่งๆไม่ทำอะไรเลย ก็เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากความวุ่นวายรอบข้าง การนั่งโง่ๆอาจไม่ใช่การเสียเวลาแต่เป็นการให้เวลากับตัวเองอย่างแท้จริง นั่งเฉยๆในช่วงเวลาหนึ่งอาจทำให้เราเห็นความสวยงามของความเรียบง่ายที่อยู่รอบตัว